เมื่อเรามาสังเกตดูนะครับว่า ขั้นตอนจังหวะของชีวิตนะ หรือว่าการทำงานของแต่ละ คนนะครับที่กว่าจะมีความสำเร็จ แน่นอนครับ ก็เปรียบ กับถนนเส้นโค้งอะครับ มันต้องมีการระมัดระวัง จะขับรถก็ต้องระวัง ชีวิตจะประสบกับความสำเร็จการทำงาน จะเล็กจะน้อย จะประสบกับความสำเร็จ มิได้อยู่ที่ว่า โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับมันต้องมีอุปสรรค อุปสรรคนี่แหละครับเปรียบเช่นกับถนน ที่โค้งหรือว่าขึ้นเขาลงห้วยครับ ถนนหนทางต่างเราจึงต้องระมัดระวัง ช่วงที่เกิดอุบัติเหตุต่างๆบนถนนนะครับ ก็ด้วยความประมาทเลินเล่อก็เช่นเดียวกันอุปสรรคในการดำเนินชีวิต ทำธุรกิจทำการงานนะครับ จำเป็นต้องอาศัย อุปสรรคเป็นทางผ่านครับ เมื่อผ่านอุปสรรคได้แล้ว เป้าหมายที่เราวางไว้ ก็ ไม่ยากนะฮะมันเป็น จุดสุดท้ายที่เรา ไม่ต้องการ แต่มันก็กลายเป็นจุดที่เราต้องการใช่ไหมครับนั่นหมายความว่าหลังจากเราผ่านอุปสรรคไปได้หมดแล้ว สถานีต่อไปคือ ความสำเร็จครับ หลักชัย และเป้าหมาย ครับ นี่เลยครับ ทุกอุปสรรค คือสะพาน เชื่อมโยง สู่ความสำเร็จครับ